เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้เห็นวัตถุดิบไหมครับ วันนี้เป็นตีนไก่นะครับ แล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะครับ มีพริกแกง วันนี้ผมจะทำ ทอดตีนไก่กินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง มีคนมาสังสรรค์นิดหน่อยนะครับ เป็นตีนไก่ทอดนะครับ แล้วว่าไว้กินไว้ กินเล่นนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มผสมกันเลยดีกว่า วันนี้เครื่องปรุงต่างๆน้อยฮะ ไม่เยอะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ เริ่มต้นที่ ขาไก่นะครับ ล้างทำความสะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเพิ่มเอาความหอมของเครื่องเทศของเขานะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นิดๆ จะไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็นี่ก็คือพริกไทยนะครับ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา อันนี้เป็น ผงปรุงรสนะครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาพอ ตัดความหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับ นิดหน่อยครึ่งช้อนชา แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเค นวดตรงนี้ก่อน ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ยังผมลืมไปก็คือ เกลือนะครับ นิดหน่อยปลายช้อนนะครับ เพราะส่วนผสมอื่นๆเนี่ยมีความรสชาติที่เค็มอยู่แล้ว แล้วเราก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยประมาณสักครึ่งช้อนชา นวดทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยครับ นี่แหละครับ โอเค ได้ที่แล้ว นวดไปสักพักหนึ่ง แล้วทีนี้ครับก็ ง่ายๆของผมก็คือจะเติมแป้งทอดกรอบเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะฮะ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่เอาเหลวมากนะครับ เอาแค่แป้งพอเคลือบกับ ตัวของตีนไก่ของเรา นี่แหละครับ <coughs> เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือใช้ความแป้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้มันเคลือบตัวชิ้นของขาไก่นะ ตีนไก่นะครับ ถ้าหากว่ามันเหลวไปก็เติมแป้งนะครับผม แต่ว่าตอนใส่น้ำ ผสมเนี่ย ก็ควรระวังหน่อยนะครับ เหลวไปเดี๋ยวใส่แป้งมากเดี๋ยวมันจะจืด โอเคเรียบร้อยครับผม ไปทอดกันดีกว่า ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ เอาตีนไก่ของเราลงไปทอดนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้ไฟกลางนะครับ อย่าเพิ่งใช้ไฟแรงมากนะฮะ ใบมะกรูดโรยๆหน่อย จะได้หอมๆ น้ำมันเราจะได้หอมๆนะครับ ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะฮะ ไฟกลางนะครับ ว้าว เดี๋ยวเนื้อใน เอ่อ ไม่สุกแล้วข้างนอกก็จะไหม้ซะก่อนนะครับ ถ้าเปิดไฟแรงเกิน หอมจ้า หอมแล้ว หอมแล้ว เหลืองแล้วด้วยครับ เอาละ ทอดใจเย็นๆนะครับ เอาละ เหลืองสวยได้ที่แล้วครับผม ตักขึ้นได้เลย อือหือ ตอนทอดนี่ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย ขาไก่ของเราก็จะยังมีน้ำอยู่ข้างในอะนะ รับรองว่าอาจจะมีระเบิดตุ้มตามบ้าง ระวังด้วยนะครับ ชุดแรกผ่านไป จัดชุดที่สองเลยครับผม อันนี้กินตีนกันเพลินละ <laughs> ตีนไก่ อืม ชุดที่สองก็ค่อยๆทอดนะครับผม เอาละ เริ่มสวยงามละ เอาละ ชุดที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แหม เหลืองสวยใสได้ใจจริงๆ แต่ว่าระเบิดตูมตามอยู่นะครับ ต้องระวังนะ การทอดพวกนี้เพราะว่าข้างในของตัวตีนตีนไก่อะ ยังไงก็จะยังมี อ่า ปิดไฟก่อน ยังไงจะยังมีน้ำซ่อนอยู่ เอาละ เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราจัดจานครับผม เสร็จแล้วครับผม เมนูแสนง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน อร่อยง่ายๆกับแกล้มง่ายๆ <laughs> โดนใจ โอ้โห นี่ฮะ แป้ง แป้งกรอบดีจังนะ อืม อืม หมักไว้สิบห้านาทีเอง ใช้ได้เลยอ่ะ อุ้ย ร้อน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  อืม สุกถึงเนื้อในครับ อืม ตายตาย กลิ่นพริกแกงหอมมาก โอ้โห แป้งกรอบกระจุยกระจาย คอลลาเจนเพียบเลย อืม โอ้แป้ง แป้งทอดกรอบ ถ้าหากว่าใครไม่มีแป้งทอดกรอบจะใช้แป้ง ข้าวเจ้าก็ได้นะครับ แป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำเย็นจัด หรือไม่ก็บางคนมี เอ่อเขาเรียกอะไรนะน้ำปูนใสครับ ใช้ได้เหมือนกัน เมนูเคี้ยวเพลินน่ะ แค่ตัว ตีนไก่ก็อร่อยแล้ว จิ้มน้ำจิ้มสิ อืม อืมเจ็ดดวง กินพวกเนี้ย กินไก่ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดเองหรือว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี อ่ะ มือนี่ ฟินสุดๆอ่ะ กินไปดูดนิ้วไป <laughs> อื้อหือ อืม หนึบหนับหนึบหนับแด้งดึง อื้อหือ ตายแล้วมือเป็นโลก็หมดแล้วนะ อื้อหือ โหอร่อยได้ตั้งใจ นี่แหละครับ เมนู ตีนไก่ทอดนะครับ เมนูที่เพิ่ม <laughs> คอลลาเจน เพิ่มคอลลาเจนได้ดีนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าตอนทอดเนี่ย เนื่องจากตัว ตัวตีนไก่เองนะครับ จะมีน้ำอยู่นะ มีน้ำอยู่ในตัวตีนไก่เนี่ย เวลาทอดมันอาจจะมีระเบิดตูมตามบ้างนะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องมีโล่นะ แต่พอทอดออกมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ออกมานี่ อื้อหือ หยุดไม่ได้จริงๆ <laughs> เป็นได้ทั้ง ของกินเล่นแล้วก็กับแกล้ม ตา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  คนนั้นเนี่ย อืม พอก่อน พอก่อน อ่าเราเดี๋ยวจะนานไป <laughs> งั้นโอเคครับ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ กินง่ายอยู่ง่ายกันหน่อยแทนวันนี้ก็แสนจะง่ายเลยนะครับ อาจจะเป็นเมนูกินเล่นนะ เป็นกับแกล้มช่วงปีใหม่ เวลาซื้อเขาเนี่ย ตอนนี้ตีนไก่ที่ผมซื้อมาเนี่ย ที่ผมอยู่นะครับ โลละประมาณ แปดสิบบาทบ้าง บางวันก็เก้าสิบบาทนะครับ เอาซื้อมาสักโลเนี่ย แล้วก็ทอดกินกันช่วงปีใหม่ ผมว่าเพลินแน่นอนนะครับ เป็นกิจกรรมร่วมกันที่ผมว่า ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขแน่นอน งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากว่า พอจะมีประโยชน์ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับผม ปรุงรสให้ได้ดั่งใจเรานะครับ ทำอาหารกินเองก็ต้องปรุงให้ได้ดั่งใจเนาะ บางทีก็ ปรุงอาหารกินเองก็ต้อง ทำใจครอบครัวเราสิ <laughs> งั้นโอเค เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าครับ ทั้งของกินเล่น ทั้งกับข้าว ทั้งอาหาร ทั้ง หลายๆเมนูที่เราจะมาทำแล้วก็แชร์กันนะครับผม ส่วนวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อน อ้อ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แต่เจอกันเมนูหน้าครับ นายแทนขอตัวครับ สวัสดีครับ